เป็นฝ้าผิวแพ้ง่าย ลดความเสี่ยงของอาการแพ้ด้วย สาม วิธีนี้ค่ะ สาม ขั้นตอนนี้นะคะ เกดต้องบอกว่าเป็นขั้นตอนหลักๆเลยที่จะดูแลผิวให้ผ่านพ้นช่วงที่เสี่ยงง่าย แพ้ง่าย ระคายเคืองง่ายไปได้ สำหรับคนที่เป็นฝ้าก็ต้องใจเย็นนะคะ อดทน ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า ไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณขาวใสในข้ามคืน หรือว่าฝ้าหายใน สาม วันถึง เจ็ด วัน อันนั้นอันตรายแน่นอน วันนี้เรามาแบ่งปันหัวข้อนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ สำหรับใครที่มีผิวเนี่ยแพ้ง่ายอยู่แล้ว ระคายเคืองง่าย สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณคือ อ่า ใช้อะไรนิดหน่อยเข้าไป หรือว่าจะเป็นสิ่งที่ปลอดภัยไร้สารจะกลัวระแวงไปหมด ว่าจะแพ้ไหม จะขึ้นผื่นไหม ฝ้าที่มีมันจะเข้มกว่าเดิมหรือเปล่า หรือว่าจะทำให้หน้าเราพัง หน้าแห้งหน้ามัน หรือว่าจะทำให้หน้าแดงออกแดงแสบเวลาออกไปที่เจอแดดนะคะ น่าจะเป็นอย่างนั้นไหม จะไหม้ไหม กังวลไปหมด สาม วิธีนี้ต้องเริ่มเลย ขั้นตอนแรกคือการทำความสะอาดค่ะ สอง คือให้เน้นเรื่องของการบำรุง สาม การป้องกันผิวจากมลภาวะต่างๆ ด้วยการทาครีมกันแดด อ่า เราเริ่มจากขั้นตอนแรกเลยนะคะ คือการทำความสะอาดผิว ต้องบอกเลยว่าคนที่มีผิวระคายเคืองง่ายแพ้ง่าย ห้ามขัดถูหรือว่าไปสครับอะไรแรงๆกับผิวหน้า ห้ามทำเด็ดขาดค่ะ ไม่ทำเลยนะคะ ในเรื่องของการสครับ ยิ่งทำให้ผิวบางลง แล้วก็ไปทำความระคายเคืองด้วย และการล้างหน้าไม่ต้องถี่เกินไป ไม่ต้องมากเกินไป บางคนเห็นว่าช่วงนี้ออกไปเจอฝุ่นข้างนอก ไหนจะมีโควิดอีก กลับเข้าบ้านมาก็ล้างมือ แต่ก็ล้างหน้าด้วย ล้างใหญ่เลยวันละหลายๆครั้ง ก็จะทำให้ผิวเราแห้งลงได้ การล้างหน้านะคะ ไม่ต้องบ่อย แต่ แต่นะคะ ความสะอาดต้องมีค่ะ ในตอนที่เราจะล้างหน้าก็คือควรจะแค่เช้าและเย็น โดยที่เพิ่มขั้นตอนนะคะ คือใช้ cleansing เกดจะแนะนำเลยว่าอย่างเกดเองจะใช้ cleansing แบบ micellar water คือเป็นน้ำใสๆ ตัวนี้จะช่วยดูดเอาเรื่องของสิ่งสกปรก คราบสกปรก มลภาวะฝุ่นต่างๆ โดยที่เขาไม่เหนียว ไม่เหนอะหนะคุณก็แค่ใช้สำลีนะคะ น้ำไมเซล่าจะเหมือนน้ำใสๆนี่แหละ แล้วก็เช็ดเอาคราบเครื่องสำอาง คราบสกปรกออกไป จนกว่าเรามองสำลีแล้วไม่มีคราบดำติด อันนั้นคือเรียกว่าสะอาดพอแล้ว แต่ต้องไม่ถูแรงนะคะ บางคนมีสำลีแต่ว่า อื้อหือ ขัดอย่างนี้เลย ไม่ได้ค่ะ เพราะผิวเราเนี่ยบอบบาง ต้องบอกว่าคนที่แพ้ง่ายบอบบางนะคะ ไม่ใช่ถูถูขัดขัดแบบนี้ หน้าเราทนไม่ไหวค่ะ ไม่เอานะคะ ส่วนขั้นตอนที่สอง การบำรุง เราก็เลือกการบำรุงที่เหมาะกับสภาพผิว และก็ต้องมีสารที่ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิว มีกำแพงนะคะ สร้างกำแพงให้เป็นเกราะคุ้มกันที่แข็งแรง ต้องเลือกแบบนี้ค่ะ ที่มีเซรามายด์ลดอาการระคายเคือง ด้วยวิตามิน บี สาม บี ห้า หรืออะลาโทอิน กลุ่มพวกนี้ก็จะทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้น แต่สำหรับคนที่เป็นฝ้า เราก็จะต้องเลือกสารสกัดแบบธรรมชาติที่ลดเม็ดสีเมลานินด้วย แต่ต้องไม่กัดลอกนะคะ ให้ดูนิดนึง กัดลอกไม่เอา เช่น สารไฮโดรควิโนนใช้ไม่ได้นะคะ ปลอดดีไม่ได้เลยอันตรายมาก หรือว่าจะเป็นกลุ่มเรตินอล A กลุ่ม เอ เอช เอ บี เอช เอ ก็อันตราย เพราะว่าผิวคุณบางอยู่ ไม่เอาค่ะ ก็คือตัดลดพวกนี้ออกไป สาม ขั้นตอนการป้องกันจากผิวจากเรื่องของมลภาวะต่างๆ ก็จะแนะนำเป็นครีมกันแดดนะคะ ให้เลือกเป็นแบบ Physical Sunscreen ที่มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์หรือซิงค์ไดออกไซด์ที่จะช่วยป้องกันผิวคุณจากมลภาวะได้ โดยที่เขาจะช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสงค่ะ วันนี้เกดมีแนะนำนะคะ เป็นชุดดูแลฝ้าของ KETHY ที่ตอบโจทย์เลยค่ะ กับขั้นตอนการบำรุงตัวนี้เลย ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่มี สิบ สารสกัดธรรมชาตินะคะ ช่วยในเรื่องของลดเม็ดสีเมลานิน เพิ่มน้ำ เพิ่มน้ำ เติมน้ำให้ชุ่มชื้นให้กับผิวเนี่ยไม่แห้งกร้าน รวมไปถึงมีอะลาโทอิน วิตามิน บี สาม บี ห้า ช่วยลดอาการระคายเคือง อาการแสบแดงเวลาออกแดด และยังฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ด้วย ส่วนคนที่มีผิวแห้งโรย คอลลาเจนหาย ตัวนี้เขาก็จะมีตัวเติมคอลลาเจนด้วยไฮยาลูรอน ที่เป็นโมเลกุลเล็กเลยนะคะ แล้วก็ Wrinkle Fill ที่เข้าไปเติมริ้วรอยร่องลึก ใช้เช้าเย็นค่ะ ร่วมกับการทาครีมกันแดดที่เราแนะนำเลยเป็น Physical Sunscreen นะคะ มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ ก็จะช่วยป้องกันผิวเราจากแสงแดด และขั้นตอนการล้างหน้าด้วยดี ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟองกับสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY แนะนำเลยนะคะกับชุดนี้เซตนี้ของ KETHY ค่ะ นี่เลย